สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงกฎ 10 ข้อของการวิเคราะห์ทางเทคนิคที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นและอยากใช้เทคนิคนี้ในการตัดสินใจ ถ้าเราเข้าใจหลักการเหล่านี้จะช่วยให้การซื้อขายของเรามีแบบแผน และมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นครับ กฎข้อที่ 1 ดูแนวโน้ม ให้เริ่มจากแนวโน้มระยะยาวก่อน โดยเริ่มการวิเคราะห์กราฟในระดับเดือนและสัปดาห์ของช่วงเวลาหลาย ๆ ปี การดูกราฟในระดับของช่วงเวลาที่กว้างขึ้น จะทำให้สามารถมองเป็นแนวโน้มของตลาดในระยะยาวได้ชัดเจนขึ้น เมื่อทราบถึงแนวโน้มระยะยาวแล้ว จึงจะดูกราฟในระดับวันและนาที การดูแนวโน้มในช่วงสั้นเพียงอย่างเดียว จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ ถึงแม้ว่าเราจะลงทุนในระยะสั้นก็ตาม เราจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหากเราลงทุนในทิศทางเดียวกับแนวโน้มในระยะกลางและยาว กฎข้อที่ 2 วิเคราะห์และไปตามแนวโน้ม เลือกกรอบเวลาที่เหมาะสมสำหรับการลงทุน เราต้องรู้ว่าเราจะลงทุนในระยะเวลาเท่าใด และวิเคราะห์กราฟของช่วงเวลาที่เหมาะสม โดยที่เราต้องแน่ใจว่าจะลงทุนไปในทิศทางเดียวกับแนวโน้มในระยะเวลานั้นๆ ซื้อเมื่อแนวโน้มอยู่ในขาขึ้น และขายเมื่อแนวโน้มอยู่ในขาลง หากลงทุนในระยะกลางให้ใช้กราฟในระดับวันและสัปดาห์ ถ้าคุณลงทุนระยะสั้นให้ใช้กราฟระดับวันและรายนาที อย่างไรก็ตามในแต่ละกรณีให้ดูแนวโน้มของช่วงเวลาที่ยาวขึ้น และใช้กราฟของช่วงเวลาที่สั้นลงในการหาจุดที่จะเข้าซื้อขาย กฎข้อที่ 3 หาจุดสูงสุดและต่ำสุด จุดที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อก็คือจุดใกล้แนวรับ ซึ่งมักจะเป็นจุดต่ำสุดของรอบการซื้อขายที่แล้ว จุดที่ดีที่สุดสำหรับการขายก็คือจุดที่ใกล้แนวต้าน ซึ่งมักจะเป็นจุดสูงสุดของรอบการซื้อขายที่แล้ว หากมีการเคลื่อนผ่านแนวต้าน แนวต้านมันจะกลายเป็นแนวรับสำหรับการปรับตัวลดลง อีกนัยหนึ่ง จุดสูงสุดเดิมกลายเป็นจุดสูงสุดใหม่ และเช่นเดียวกันในกรณีที่ราคาทะลุผ่านแนวรับ มักจะมีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้จุดต่ำสุดเดิมกลายเป็นจุดต่ำสุดใหม่ กฎข้อที่ 4 รู้ว่าจะไปไกลแค่ไหนจึงจะกลับตัว โดยทั่วไปตลาดจะมีการกลับตัวทั้งขึ้น และลงตามสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของแนวโน้มของช่วงก่อน เราสามารถวัดอัตราส่วนของการปรับตัวขึ้น หรือลงของแนวโน้มปัจจุบันได้ โดยใช้อัตราส่วนชุดหนึ่งที่มีการกำหนดค่าไว้แล้วเช่น การกลับตัวขึ้นหรือลง 50% ของแนวโน้มก่อน เป็นอัตราพื้นฐานที่ใช้กันบ่อย อัตราส่วนต่ำสุดของการวัดการดีดกลับคือ เศษ1/3ของแนวโน้มก่อน และอัตราส่วนสูงสุดคือเศษ2/3 อัตราส่วนที่สำคัญและควรให้ความสนใจก็คือ อัตราส่วนฟิโบนัชชี 38.2% และ 61.8% ดังนั้นเมื่อตลาดมีการพักในช่วงแนวโน้มขาขึ้น จะมีจุดซื้อคืนจุดแรกเมื่อตลาดปรับตัวลง 33 ถึง 38% ของจุดสูงสุด กฎข้อที่ 5 ใช้เส้นแนวโน้ม เส้นแนวโน้มเป็นหนึ่งในเครื่องมือการวิเคราะห์ที่ง่าย และมีประสิทธิภาพที่สุด สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมีเพียงขอบเขตที่เส้นแนวโน้มแสดง และจุด2ตำแหน่งบนกราฟ เส้นแนวโน้มขาขึ้นวาด โดยใช้จุดต่ำสุด 2 จุดที่อยู่ใกล้กัน และเส้นแนวโน้มขาลงวาด โดยใช้จุดสูงสุด 2 จุดใกล้กัน ราคาของมันมักจะเคลื่อนเข้าใกล้เส้นแนวโน้มก่อนที่จะเคลื่อนกลับเข้าสู่แนวโน้มของมัน หากราคาทะลุผ่านเส้นแนวโน้ม จะแสดงถึงสัญญาณของการเปลี่ยนแนวโน้ม เส้นแนวโน้มจะมีผลเมื่อราคาเคลื่อนแตะที่เส้น 3 ครั้งเป็นอย่างน้อย เส้นแนวโน้มที่ลากได้ยิ่งยาว หมายถึงจำนวนครั้งมากขึ้นของการทดสอบเส้นแนวโน้ม และยิ่งทำให้เส้นแนวโน้มมีความสำคัญมากขึ้น กฎข้อที่ 6 ติดตามค่าเฉลี่ย การเคลื่อนไหวของเส้นค่าเฉลี่ย จะบอกถึงราคาเป้าหมายที่จะซื้อและขาย เส้นค่าเฉลี่ยเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าราคาอยู่ในแนวโน้มเช่นใด และช่วยยืนยันสัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้ม อย่างไรก็ตามเส้นค่าเฉลี่ยไม่ใช่เครื่องมือที่จะบอกล่วงหน้าว่าแนวโน้มกำลังจะเปลี่ยน รูปแบบของการใช้เส้นค่าเฉลี่ยที่เป็นที่นิยม คือการใช้เส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นเพื่อหาจุดซื้อขาย ค่าที่นิยมใช้สำหรับค่าเฉลี่ยที่ใช้คู่กันคือ 5 วันคู่กับ 10 วัน 10 วันคู่กับ 25 วัน 25 วันคู่กับ 50 วัน การเลือกใช้เส้นค่าเฉลี่ยคู่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่า เราต้องการความไวแค่ไหน สัญญาณซื้อขายเกิดขึ้นเมื่อเส้นที่มีค่าเฉลี่ยสั้นกว่าตัดกับเส้นที่ยาวกว่า หรือเมื่อราคาเคลื่อนผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 25 วัน เนื่องจากเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ เป็นดัชนีที่เคลื่อนไปตามแนวโน้ม การใช้เส้นค่าเฉลี่ยจึงเหมาะสำหรับตลาดที่มีแนวโน้มที่ชัดเจน กฎข้อที่ 7 รู้ถึงจุดที่ตลาดกลับตัว ใช้ Oscillator อย่าง RSI และ Stochastics เพื่อตรวจสอบว่าตลาดถึงจุด Overbought หรือ Oversold แล้วหรือยัง เช่นหาก RSI สูงกว่า 70 อาจหมายถึงตลาดซื้อเยอะเกินไปและมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลง กฎข้อที่ 8 มองเห็นสัญญาณเตือน ดู MACD เพื่อตรวจสอบว่าเส้นค่าเฉลี่ยมีการตัดกันขึ้นหรือลง ช่วยบอกการเปลี่ยนแปลงของแนวโน้ม กฎข้อที่ 9 เป็นแนวโน้มหรือไม่เป็นแนวโน้ม ADX เป็นดัชนีที่จะบอกว่าตลาดอยู่ในช่วงที่มีแนวโน้มหรือไม่ และเป็นตัวช่วยวัดว่าแนวโน้มนั้นอยู่ในระดับใด เส้น ADX ที่ชี้ขึ้นแสดงถึงแนวโน้มที่มีความชัดเจนมาก ควรใช้เส้นค่าเฉลี่ยในการวิเคราะห์ หากเส้น ADX ปรับตัวต่ำลงแสดงถึงตลาดที่ไม่มีแนวโน้ม และเหมาะสำหรับเก็งกำไรระยะสั้น ควรใช้ Oscillator ในการวิเคราะห์ การใช้ ADX ช่วยนักลงทุนในการวางแผนกลยุทธ์การลงทุน และในการเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับสภาวะตลาด กฎข้อที่ 10 รู้จักการดูสัญญาณเพื่อยืนยันแนวโน้ม ยืนยันแนวโน้มด้วยปริมาณการซื้อขายและ Open Interest ถ้ามีปริมาณซื้อขายสูงแสดงว่าตลาดมีความมั่นคง แต่ถ้าลดลงอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าแนวโน้มนี้อาจจะหมดแล้ว การลงทุนตามเทคนิคนี้ไม่เพียงแค่เข้าใจทฤษฎี แต่ต้องฝึกฝนการใช้งานจริง ผสมผสานกับการดูสัญญาณและเครื่องมือช่วยที่เหมาะสม และที่สำคัญอย่าลืมวางแผนและปรับกลยุทธ์ตามสภาวะของตลาดเสมอ ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนสามารถคอมเมนต์ ถามกันเข้ามาได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ